ไปดูข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะ ความคืบหน้าของพายุทอร์นาโดที่พัดถล่มมลรัฐมิสซูรีของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่เมืองโจฟินนี่นะคะ ก็พัดถล่มตั้งแต่เมื่อคืนวันอาทิตย์ตามเวลาในท้องถิ่นนะคะ หรือว่าเมื่อวานนี้ตามเวลาของประเทศไทย ล่าสุดเจ้าหน้าที่ทางการนี้ก็เปิดเผยนะคะ ว่าผู้เสียชีวิตตอนนี้มีอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบหก ราย บาดเจ็บมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย บ้านเรือนอีกกว่าร้อยละสามสิบของเมืองโจฟิน หรือว่าประมาณ สองพัน หลังนี่นะคะ ได้รับความเสียหายไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง ทำให้ประชาชนมากกว่า ห้าหมื่น คนเนี่ยต้องเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะคะ ผู้ว่าการรัฐมิสซูรีประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะ พร้อมกับเตือนว่าพายุก็ยังคงมีกำลังแรงอยู่ ก็ขอให้ประชาชนรัฐมิสซูรีติดตามข่าวสารพยากรณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ นอกเหนือจากที่รัฐมิสซูรีนี่ก็มีเมรัฐเมนาโปลิส แล้วก็มินนิโซตาที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้รับผลกระทบจากพายุเหมือนกัน บ้านเรือนเสียหายอีกจำนวนมาก มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยอีกสองรายนะคะ
ประธานาธิบดีบารักโอบามานะคะอยู่ระหว่างการเยือนยุโรปก็ได้ส่งสารแสดงความเสียใจมายังชาวเมืองโจฟิน พร้อมสั่งการให้ผู้บริหารจากสถาบันจัดการภัยพิบัติแห่งชาติ ลงพื้นที่รัฐมิสซูรีเพื่อช่วยประสานงานกู้ภัยพิบัตินะคะ ชาวเมืองโจฟินเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงไซเรนเตือนก่อนหน้าพายุทอร์นาโดถึง ยี่สิบ นาที แต่ก็ไม่ทันที่พวกเขาจะตั้งตัวหลายคนรีบหาที่กำบัง บางคนหลบในตู้เสื้อผ้า และเมื่อพายุเคลื่อนผ่านไปบ้านเรือนของพวกเขาก็กระเจิดกระเจิง เหลือไว้เพียงแค่ซากปรักหักพังค่ะ อิทธิพลของพายุนะคะ ยังทำให้โรงพยาบาลเซนต์จอห์นต้องอพยพผู้ป่วยกว่า หนึ่งร้อย คน ไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย ชาวบ้านที่อยู่ห่างจากโรงพยาบาลไกลถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรบอกว่ามีอุปกรณ์การแพทย์จำนวนมากและฟิล์มเอ็กซเรย์นั้นถูกพายุพัดมาตกที่บ้านของพวกเขาด้วยนะคะ ในวันนี้เจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบบ้านเรือนทุกหลังเพื่อค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย แต่ปฏิบัติการกู้ภัยดำเนินไปได้อย่างล่าช้าเพราะว่ายังมีพายุฝนตกหนัก นอกจากนี้นะคะ สายไฟฟ้าถูกตัดขาด ท่อก๊าซหลายแห่งรั่วไหล ทำให้เกิดไฟไหม้ในหลายพื้นที่ทั่วเมืองค่ะ
ค่ะนะคะ ก็เป็นความคืบหน้าทอร์นาโดถล่มสหรัฐครั้งล่าสุดนะคะ ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะคะ